เรื่องที่เกี่ยวข้องกับค่าครองชีพเหมือนกันนะครับก็คือปัญหาซึ่งผมได้พูดไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องของปัญหาราคาไข่นะครับซึ่งสูงมาก นะครับที่สูงมากเนี่ยนะครับนอกเหนือจากปัจจัยตามปกติตามวงจรเรื่องดินฟ้าอากาศแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีความ เข้าใจว่าขณะนี้เป็นผลมาจากการที่เรามีการไปปรับโครงสร้างในมาตรการต่างๆนะครับตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่การนำเข้า นะครับ แม่ไก่นะครับมาจนถึงเรื่องของการบริหารจัดการปริมาณไข่ในตลาดซึ่งเดิมเนี่ยทำเพราะว่าราคาไข่นั้นตกต่ำนะครับแล้วก็กระทบกระเทือนกับพี่น้องเกษตรกรนะครับขณะนี้เนี่ยมันไปในทางตรงกันข้ามครับเรามีความเชื่อว่าขณะนี้มันราคามันสูงเกินไปแล้วก็จำเป็นจะต้องมีการปรับระบบนะครับซึ่งในการ ประชุมของคณะกรรมการที่รับผิดชอบเรื่องนี้ซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับได้มีการเตรียมการในการเสนอมาตรการแล้วนะครับ มันจะมีทั้งสองส่วนครับคือมาตรการระยะเฉพาะหน้ากับมาตรการระยะกลางระยะยาวต่อไป มาตรการเฉพาะหน้าก็คือจะมีการปรับระบบหาทางที่จะให้มีปริมาณไข่ไก่เนี่ยเข้าสู่ตลาดเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็จะมีหลายมาตรการเช่นการบริหารงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ส่งออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับมาจนถึง มาตรการในการที่จะยืดอายุไก่ไข่นะครับคือพูดง่ายๆก็คือว่า ขณะนี้มีการบริหารอายุของไก่นะครับที่เป็นไก่ไข่ว่าพอถึงอายุหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทำเป็นไก่เนื้อทำเป็นอย่างอื่นเราก็จะยืดอายุตรงนี้นะครับเพื่อที่จะผลิตไข่เพิ่มเติมป้อนเข้าสู่ตลาดซึ่งก็จะเป็นมาตรการเฉพาะหน้าซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าจะทำให้ราคาไข่เนี่ยลดลงได้นะครับในระยะเวลาอันใกล้นี้พร้อมๆกันไปครับก็จะมีการศึกษาในเรื่องของปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำนะครับในเรื่องของการที่จะนำเข้า แม่ไก่นะครับที่เป็นแม่พันธุ์นะครับไปจนถึงมาตรการอื่นๆซึ่งก็จะได้มีการ ศึกษาโดยมีผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ไม่มีส่วนได้เสียอะไรทั้งสิ้นกับอุตสาหกรรมแล้วก็จะได้มีการประสานงานกับคณะกรรมการที่รับผิดชอบเรื่องนี้ซึ่งก็จะได้มีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุยก็คือความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับซึ่งขณะนี้อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าจากมาตรการต่างๆที่ทำกันอยู่ก็เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับ พี่น้องประชาชนซึ่งมาขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับปัจจุบันแก้ไปได้แล้วประมาณ 200,000 กว่ารายเนี่ยก็คงจะถึงประมาณ 400,000 รายนะครับภายในสิ้นเดือนนี้ครับจะมีมาตรการเพิ่มเติมนะครับเพื่อไปแก้ไขปัญหาให้ได้อีกประมาณ 200,000 ราย ซึ่งปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของปัญหาการไม่มีคนค้ำประกันนะครับขณะนี้กำลังมีการ ไปจัดทำรายละเอียดครับว่าจะนำเอา สถาบันของรัฐหรือใครต่างหรือใครนะครับที่จะมาช่วยค้ำประกันในส่วนของลูกหนี้ในส่วนนี้ได้นะครับซึ่งผมเรียนว่าถ้าทำตรงนี้สำเร็จเนี่ยการแก้ไขปัญหาก็จะมีจำนวนคนได้เข้ามาสู่ระบบการแก้ไขได้อีกเป็น อาจจะแสนหรือ 200,000 รายนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีรายได้นะครับอันนี้ก็จะเอาเรื่องของโครงการการฝึกอาชีพตามแนวทางของต้นกล้าอาชีพเนี่ยเข้าไปดำเนินการและก็เชื่อว่าจะทำให้แก้ไขได้อีกจำนวนหนึ่งนะครับถ้าเราทำทั้งหมดนี้สำเร็จแล้วก็จะไปดูในส่วนของพี่น้องประชาชนที่มาขึ้นทะเบียนแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับสมัครใจที่จะออกไปจากระบบการแก้ไขปัญหานะครับหรือกลุ่มคนใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วก็จะมีการติดตามอย่างใกล้ชิดครับสำหรับกรณีของพี่น้องประชาชนที่ปรับโครงสร้างหนี้ได้แล้วว่าสามารถไปประกอบอาชีพสามารถลดภาระในเรื่องหนี้สินของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับขณะนี้ก็ยืนยันได้ว่าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ที่ทำอยู่ทั้งหมดในขณะนี้เนี่ยถือได้ว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับนับตั้งแต่มีการแก้ไขปัญหาในเรื่องหนี้สินมาซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้เราสามารถที่จะเดินหน้านะครับในการแก้ไขปัญหาในเชิงโครงสร้างและก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งถือว่าเดือดร้อนที่สุดในประเทศได้นะครับสุดท้ายครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน ต่างประเทศนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ที่เราวิตกกังวลกันอย่างมากก็คือ ภาพลักษณ์ของประเทศนะครับโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เป็นความขัดแย้งที่เป็นความรุนแรงเผยแพร่ข่าวไปทั่วโลกนั้นก็ขอเรียนนะครับว่าการทำความเข้าใจกับต่างประเทศนั้นก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นการยืนยันได้นะครับว่าขณะนี้ต่างประเทศมีความเข้าใจที่ดีจะเห็นได้ว่ารัฐสภาของสหรัฐนะครับได้มีการลงมติสนับสนุนแผนปรองดองของรัฐบาลนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้การสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ที่จะให้บ้านเมืองของเรานั้นเดินไปข้างหน้านะครับมีความสงบแล้วก็ไม่หวนกลับไปสู่ภาวะที่มีความรุนแรงนะครับนอกจากนั้นผมยังได้ใช้เวลาในการให้สัมภาษณ์กับสื่อจากภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับซึ่งก็มีความเข้าใจค่อนข้างดีกับเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่าขณะนี้จะมีการดำเนินการในทางการต่างประเทศนะครับของบางฝ่ายที่อาจจะเป็นลักษณะของการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศก็ขอให้มั่นใจนะครับว่า ในส่วนของรัฐบาลและหน่วยงานของรัฐนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็จะนำเอาความจริงและก็สร้างความเข้าใจที่ดีนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มิตรประเทศต่างๆนั้นให้การสนับสนุนเราในการเดินหน้านะครับสู่ความปรองดองและความสงบ ในลักษณะที่มีความยั่งยืนบนหลักการของประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับและในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ยังมี การมาเยือนของผู้อำนวยการองค์กร ท่องเที่ยวโลกนะครับซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลเรื่องของการท่องเที่ยว ซึ่งได้เข้ามา เพื่อที่จะมายืนยันนะครับศักยภาพของประเทศไทยทางด้านการท่องเที่ยว ยอมรับถึงความสำเร็จของประเทศไทยในอดีตในเรื่องการท่องเที่ยวและเขาตระหนักดีนะครับว่าเวลาเกิดเหตุการณ์นั้นก็จะกระทบกับธุรกิจนี้อย่างรุนแรงแต่การเดินทางเข้ามาของเขาเนี่ยก็เป็นการยืนยันนะครับว่า ประเทศไทยนั้นยังมีศักยภาพและเขาก็ได้มองเห็นนะครับมาตรการต่างๆที่รัฐบาลกำลังดำเนินการและก็ความสามารถของภาคธุรกิจเอกชนของเราในการที่จะปรับตัวและก็ฟื้นตัวขึ้นมาซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับว่าขณะนี้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกำลังได้รับการกระตุ้นและก็รัฐบาลก็จะหาช่องทางเพิ่มเติมนะครับในการเร่งฟื้นฟูภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นต่อไปเพื่อที่จะให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่งจะดูเป็นอุตสาหกรรมซึ่งได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนี่ยครับสามารถที่จะฟื้นตัวและก็มาสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้นะครับ